นายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ได้เป็นประธานในพิธีพลีกรรมตักน้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บารายที่วัดภูประชาชัยบ้านนาคำน้อยตำบลบวยอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น เพื่อใช้ในพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบในวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ในพิธีดังกล่าวผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นได้เปิดกรวยกระทงถวายยอความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจุดธูปเทียนบูชาและประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์จากนั้นได้เชิญขันสาครและที่ตักน้ำไปยังแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์และทำการตักน้ำใส่ขันสาครประมาณ 80% ของความจุขันสาครถูกปิดฝาและห่อด้วยผ้าขาวแล้วนำไปยังวัดธาตุพระอารามหลวงเพื่อทำพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในวันที่ 7 กรกฎาคม 2567 และจะมีพิธีเวียนเทียนสมโภชในวันที่ 8 กรกฎาคม 2567 โดยมีคณะข้าราชการแอและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมจำนวนมาก บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บาราย มีลักษณะเป็นสรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดกว้าง 11 เมตร ยาว 21.9 เมตร ผนังขอบสระทั้ง 4 ด้านเรียง ด้วยศิลาแลงเป็นขั้นบันไดลงไปบรรจบพื้นสระซึ่งเป็นดินธรรมชาติที่มีตาน้ำซึม และมีน้ำตลอดทั้งปีน้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้เคยถูกนำไปใช้ในพระราชพิธีต่างๆ เช่น พระราชพิธีในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีพระชนมพรรษาครบ 5 รอบในปี 2530 ครบ 6 รอบในปี 2542 84 พรรษาในปี 2554 และพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์ในปี 2562 การตรวจสอบความคืบหน้าในการปิดช่องขาดของฝายห้วยสายบาทที่บ้านเลิง ตำบลโคสี อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ได้มีเจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนเข้าร่วมเช่น นายชินกรแก่นคง นายอำเภอเมืองขอนแก่น นายธนาศักดิ์ร้อยพานายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกศรี และนายวีรชัยฟุ้งไพศาล ผู้อำนวยการสำนักเครื่องจักรกล สำนักงานชลประทานที่ 6 เป็นต้น ฝายนี้ถูกสร้างจากคอนกรีตเสริมเหล็กมาตั้งแต่ปี 2549 แต่ถูกกัดเซาะจนขาดเมื่อวานนี้ โดยมีความกว้างประมาณ 20 ชั่วโมง การปิดช่องที่ขาดมีอุปสรรคจากกระแสน้ำที่ไหลแรงทำให้การใช้กระสอบทราย และกล่องหินเกรเบียนปิดช่องเป็นไปด้วยความยากลำบากอย่างไรก็ตามวันนี้ระดับน้ำในหนองเลิงใหญ่ลดลงกว่า 50 เซนติเมตร เจ้าหน้าที่จะใช้รถแบ็คโฮขุดดินทำทำนบกั้นน้ำบริเวณด้านบนของตัวฝายเมื่อกั้นน้ำได้แล้ว จะนำกระสอบทรายและกล่องหินเกรเบียนปิดช่องที่ขาดเพื่อป้องกันน้ำไหลออกมากกว่าเดิม ซึ่งจะกระทบกับการอุปโภคบริโภคของชาวบ้านรอบหนองเลิงใหญ่ ในการซ่อมแซมฝายใหม่นั้น จะต้องทำเรื่องของงบประมาณจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการทำฝายใหม่ ซึ่งเป็นแผนในระยะยาว
จากสถานการณ์อ่างเก็บน้ำห้วยสายบาท นะครับ ขาดชำรุด ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับที่ผมได้ลงพื้นที่นะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นท่านไกรสรคงฉลาดก็ได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดมาดูพื้นที่เมื่อเช้านี้นะครับพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้เชิญสำนักชลประทานที่6นะครับมาร่วมกับท่านนายกอบตแล้วก็หน่วยงานทหารมานะครับซึ่งคร่าวๆเนี่ยก็ได้คุยกันว่าน่าจะ ต้องใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่ของ กรมชลประทานนะครับที่จะมาทำนบฝาย นะครับในการปิดกั้นน้ำเนื่องจากว่าน้ำค่อนข้างแรงแล้วก็ พื้นที่ที่ ฝายขาดเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างที่ก็ใหญ่นะครับ
ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ ไทย จังหวัดขอนแก่น นายพันเทพ สวโกศล รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ได้เป็นประธานเปิดกิจกรรม Coding Bootcamp Roadshow และ Coding War สำหรับพื้นที่ภาคอีสานตอนกลางภายใต้โครงการ Coding for Better Life ซึ่งจัดโดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อสแคลกระทรวงดี โดยสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล ดีป้า กิจกรรมนี้ได้รับความสนใจจากครูนักเรียนและนักศึกษาจำนวนมากที่เข้าร่วม ผศ.ดร.ณัฐพล นิมมานพัชรินทร์ ผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล ดีป้า กล่าวว่ากิจกรรม Coding Bootcamp Roadshow และ Coding War จัดขึ้นในช่วงวันที่ 4-6 กรกฎาคม 2567 ที่จังหวัดขอนแก่น เป็นที่แรกก่อนที่จะขยายไปยังอีก 8 ภูมิภาคทั่วประเทศ กิจกรรม Coding Bootcamp มุ่งเน้นการพัฒนาทักษะ coding ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติสำหรับครูและนักเรียนจากโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการ โดยมีการคัดเลือกผลงานเด่น 10 ชิ้น เพื่อเข้าร่วมการแข่งขัน Coding War รอบ final ที่ MCC Hall The Mall และ Store บางกะปิระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 กันยายน 2567 ขณะที่กิจกรรม Coding Roadshow จัดขึ้นสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองและประชาชนทั่วไปที่สนใจโดยมีนิทรรศการและกิจกรรมสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับ coding เทคโนโลยี และนวัตกรรมดิจิทัล
จังหวัดอุดรธานี ขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมสัมผัสประสบการณ์ความแซ่บและความนัว บนมนต์เสน่ห์อาหารท้องถิ่น ในงานอุดรเลิศรสอุดรธานี Taste Festival 2024 4-8 กรกฎาคมนี้ ณ ลานกิจกรรมชั้นหนึ่งและลานหน้าห้างศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุดร พบกับอาหารรสเลิศจาก 20 อำเภอกว่า 160 ร้านค้า อร่อยติดดาว ฟรีจากร้านมิชลินไกด์สุดยอดเมนูจากเชฟชื่อดัง ปออนบจาก MasterChef Celebrity Thailand Season 2 และเชฟบิ๊กจากรายการ Star Chef Thailand ร่วมแข่งขันสุดยอดนักกินศึกชิงเจ้ากระเพาะเหล็กที่ท้าทายทุกสายกิน ชมการแสดงทางวัฒนธรรมและดนตรีจากศิลปินชื่อดัง 4-8 กรกฎาคมนี้ เสิร์ฟความแซ่บและความนัว พร้อมกิจกรรมสนุกสนานที่งานอุดรเลิศรสณศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุดร